สวัสดีน้องๆทุกคนครับผมสำหรับน้องๆที่เตรียมตัวสอบช้างเผือกอยู่พี่เบิร์ดเอาข้อสอบช้างเผือกมาฝากกันสักหนึ่งข้อเนาะอันนี้เป็นช้างเผือกปีห้าสิบหกครับผมอ่ะมาดูกัน บอกว่าให้ a เป็นค่าคงตัวค่าคงตัวก็คือค่าคงที่ที่มันเป็นตัวเลขโอเคไหม ถ้าเส้นตรงไออันนี้เป็นเส้นตรงสมการเส้นตรง y เท่ากับ mx บวก c ถูกปะ พอตรงนี้ปุ๊บน้องต้องรู้ทันทีเลยว่าความชันคืออะไรความชันก็คือ a ถูกไหม โอเค m คือ a นั่นเอง ต่อไปสัมผัสกับพาราโบลา y เท่ากับอะไรครับ ตัวนี้ก็คือ ax กำลังสองบวก bx บวก c ถูกปะรูปสมการพาราโบลาต้องรู้ทันทีว่ามันเป็นพาราโบลาแบบคว่ำหรือหงาย หงายถูกไหมโอเค อ่ะหงาย หน้าตาก็แบบนี้ครับ พาราโบลา แล้วมันไปสัมผัสกันเนี่ย สัมผัสกันตรงจุดไหนของพาราโบลาก็ได้ แต่ละจุดความชันก็จะไม่เท่ากันถูกปะสมมุติว่าพี่เบิร์ดบอกว่าสมมุตินะไม่รู้เหมือนกันว่าตรงไหนพี่ก็ให้มันสัมผัสกันสักตรงนี้แล้วกัน เมื่อมันสัมผัสกันสักตรงนี้แล้วน้องต้องรู้ทันทีว่า x x ค่า x กับค่า y ต้องเป็นค่าเป็นไง เป็นค่าเดียวกันถูกปะ โอเคไหมโอเคไหม get เนาะ get เนาะอ่าค่า x กับค่า y เป็นค่าเดียวกัน เราก็จะได้อะไรครับนี่ไง สิ่งที่เราได้เราก็จับ y เท่ากับ y ได้เลยเห็นปะ ถ้า y เท่ากับ y ปุ๊บเราก็จะเป็นอะไรนะ เป็น ax บวกหนึ่งครับ เท่ากับ x กำลังสองบวก x แล้วก็บวก a ถูกไหม ทีนี้ถ้าเป็นวิธีของมอต้นครับเขาก็จะบอกว่าอ๋อก็ย้ายข้างมาแล้วก็จัดเป็นกำลังสองสมบูรณ์ก็เป็น x กำลังสองบวก x แล้วก็ลบ ax แล้วก็บวก a แล้วก็ลบหนึ่งตรงเนี้ยเท่ากับศูนย์แล้วก็จัดเป็นกำลังสองสมบูรณ์ก็ว่ากันไปอีกยาว ถูกปะแต่ทีนี้ถ้าน้องที่เรียนกวดวิชาหรืออะไรเนี่ยเขาจะใช้เรื่องความชันเข้ามาเกี่ยวข้องก็คือใช้วิธีการ diff เข้ามาเกี่ยวข้องครับ ในการ diff ของตรงเนี้ย เราก็จะได้เป็น ตัว mx ใดๆ mx ใดๆหมายความว่าความชันณขณะที่เป็น x ใดๆนั่นเองเราก็จะใช้การ diff นั่นเอง y diff y diff diff ยังไงอ่ะ mx ใดๆนะ mx ใดๆก็จะได้เท่ากับตรงนี้ครับเป็นสองเราก็จะตบสองลงมาข้างหน้าตรงนี้ก็จะเป็น สอง เอ็กซ์ กำลังตรงนี้มันจะลดไปหนึ่งกำลังสองก็เหลือกำลังหนึ่งก็ไม่ต้องเขียนก็ได้ diff x เหมือนกันเป็นกำลังหนึ่งก็ตบหนึ่งก็มาแล้วก็จะเป็นเหลือ x กำลังศูนย์ก็จะเป็นบวกหนึ่งนั่นเอง เพราะฉะนั้น mx ใดๆเนี่ย <coughs> เราก็จะได้แล้วก็คือ สอง เอ็กซ์ บวกหนึ่ง โอเคปะโอเคปะ อืม เพราะฉะนั้นความชันเนี่ยคือ สอง เอ็กซ์ บวกหนึ่ง ตัวนี้บอกอะไรเรา เออ บอกว่านี่ไงความชัน คือ สอง เอ็กซ์ บวกหนึ่งแต่ความชันของเส้นตรงคือ a มันต้องเป็นความชันเดียวกันไหมเดียวกันเพราะฉะนั้นสิ่งที่ได้ออกมาก็คือ a เท่ากับ สอง เอ็กซ์ บวกหนึ่ง เออจบแล้วสิ โอเคป่ะ เราก็เอาเข้าไปแทนครับ a เป็น สอง เอ็กซ์ บวกหนึ่ง ตัวนี้เป็น x แล้วก็บวกหนึ่ง เออ ที่เหลือแก้สมการอย่างเดียว โอเคป่ะ อ่ะ ย้ายข้างเข้าไปครับ ก็จะเป็น อ่า สอง x กำลังสอง บวก x แล้วก็บวกหนึ่ง เท่ากับ อ่า x กำลังสอง แล้วก็บวก สาม x แล้วก็บวกหนึ่ง บวกหนึ่งกับบวกหนึ่งจะเอาไปก่อน ย้ายมาปุ๊บก็จะเป็น x กำลังสอง โอเค อ่ะ ใช้แล้วตัดทิ้งไปเกะกะ ลูกตา แล้วก็เป็นอะไรนะ เป็นลบ สอง x เท่ากับศูนย์ แล้วก็ดึง x ออกมาครับ ก็จะเป็น x ลบสอง เท่ากับศูนย์ แสดงว่า x เท่ากับศูนย์กับสอง ถูกปะ แต่ x เนี่ยเป็นศูนย์ได้ไหม ไม่ได้ถูกปะ เพราะว่าอะไร นี่ไง ถ้า x เป็นศูนย์ปุ๊บตรงนี้ปุ๊บมันจะเหลือแค่ a เมื่อเหลือแค่ a ปุ๊บมันจะเป็นสมการพาราโบลาไหม ไม่ใช่ถูกปะ เพราะฉะนั้นตัวนี้เราก็บอกว่า อ๋อ คือ x คือสอง พอ x คือสอง เราเอาสองเข้ามาใส่ครับ เราก็จะได้ a เป็นเท่าไหร่ เป็นห้า จบแล้วครับ a เป็นห้าปุ๊บ สมการตัวนี้ก็จะเป็นเท่าไหร่ a กำลังสองก็จะเป็นยี่สิบห้า ถูกปะ แล้วก็ลบด้วยหกคูณห้าเป็นสามสิบ แล้วก็บวกสิบ ก็จะเป็นเท่าไหร่ ยี่สิบห้า สามสิบห้า แล้วก็ลบสามสิบ ก็เหลือห้านั่นเอง เท่ากับห้า จบตอบแค่นี้เอง เห็นปะ เอาเรื่องการ diff เข้ามาช่วย ไม่ต้องไปจัดรูปกำลังสองสมบูรณ์อะไรให้ให้วุ่นวาย แต่ถ้าน้องมอต้นที่ต้องทำตาม step ที่คนออกข้อสอบเขาจะให้ออกเนี่ย ก็คือต้องย้ายข้างแล้วก็จัดกำลังสองสมบูรณ์แล้วก็เทียบอะไรกันก็ว่ากันไปอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะ แต่ว่าอันนี้เอาใช้วิธีการ diff เข้ามาแก้ช่วยการหานั่นเอง โอเค ก็ชื่นชอบกดไลค์กดแชร์กดแบ่งปันเนาะสำหรับน้องๆที่สอบเตรียมทหารพี่เบิร์ดก็มีคอร์สดีๆครับ ก็คือคอร์สเทพคณิตพิชิตเตรียมทหารสี่เหล่าทัพ โปรโมชั่นเนี่ยจะหมดอ่าภายในสิ้นปีนี้นะ ปีหกสิบห้า หมดแล้วก็หลังจากปีใหม่ก็จะเป็นราคาเต็มแล้ว โอเคเนาะ ก็ชื่นชอบกดแชร์กดไลค์แล้วก็กดแบ่งปันให้กับเพื่อนๆที่เตรียมตัวสอบได้เลยครับ ใครสนใจก็ inbox เข้ามาตาม คิว อาร์ code นี้ได้เลยมาสอบถามรายละเอียดได้เลยครับผม คลิปนี้มาแบ่งปันกันประมาณนี้ สวัสดีครับ